กลับมาพบกันอีกครั้งในวันนี้ เรามีเรื่องเล่าหรือตำนานแบบไหนมานำเสนอ เชิญมารับชมกันได้เลยครับ เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อให้ทีมงานมีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ ความเห็นที่อาจเข้าใจผิด ของคนฟังธรรมและตื่นธรรม คนที่ฟังการสอนธรรมและตื่นธรรม ส่วนใหญ่ที่มาแสดงความคิดเห็น จะเป็นการกล่าวเรื่องเดิม ตัวอย่างเช่น 1. อาจารย์ผมคือพระพุทธเจ้า เพราะผมศึกษาพุทธวจนะ 2. พระพุทธเจ้าให้ฟังคำสอน ที่ออกจากปากท่านเท่านั้น 3. การสอนแนวคิด พุทธวจนะคือพุทธที่แท้จริง 4. คนพุทธที่แท้จริงต้องไม่งมงาย 5. พุทธคือสัจความจริง ที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ 6. ปฏิจจสมุปบาทคือสุดยอดหลักธรรม 7. พระสงฆ์ที่เราเห็นว่าทำไม่ถูกต้องสามารถวิจารณ์ได้ 8. อิทธิปาฏิหาริย์ไม่มีอยู่จริง 9. เหล่าเทวดา ยักษ์ พญานาคไม่สมควรบูชา 10. ใช้ชีวิตง่ายขึ้นเมื่อฟังพุทธวจนะ 1. อาจารย์ผมคือพระพุทธเจ้า เพราะผมศึกษาพุทธวจนะ เรื่องนี้ถือเป็นความเห็นผิดอย่างร้ายแรง เพราะเป็นการไม่สำนึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ ที่สั่งสอนธรรมให้แก่ตัวเอง ผู้ที่เป็นอาจารย์ของตน คือผู้ที่ทำให้เรารู้ในธรรม ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้จากการอ่านหนังสือก็ดี เรียนรู้จากการฟังธรรมเทศนาก็ดี เพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้มาสอนธรรมให้เอง พระพุทธเจ้าท่านคือปฐมบรมครูผู้สั่งสอนธรรม พระสงฆ์สาวกท่านคือครูบาอาจารย์ของเรา ที่เรียนรู้ธรรมและนำมาสั่งสอน ให้พระธรรมได้สืบทอดต่อมา ดังนั้นการที่ไปกล่าวอ้างว่า อาจารย์ของตนคือพระพุทธเจ้า ฟังดูแล้วอาจไม่ผิด เพราะเป็นสิ่งที่ท่านค้นพบ แต่ถ้าพิจารณาให้ถี่ถ้วนโดยละเอียด จะเห็นว่าการพูดแบบนี้ เพราะต้องการยกตนข่มท่าน ให้ดูเหนือกว่าคนทั่วไป เพราะตนเป็นศิษย์พระพุทธเจ้า มีพระพุทธเจ้าเป็นอาจารย์ เพราะความเข้าใจผิดที่ถูกกรอกหูอยู่ตลอด กล่าวว่าเป็นคำสอนจากปากพระพุทธเจ้า เราจึงมีพระพุทธเจ้าเป็นอาจารย์ ทั้งที่จริงคือคำสอนที่ออกมาจากปากเหล่าพระสาวก เมื่อครั้งทำสังคายนาในครั้งแรก ถ้าไม่มีพระสาวกที่เรียนรู้ธรรมและสืบทอดต่อกันมา ธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนคงไม่อยู่มาถึงวันนี้ ดังนั้นการที่คิดว่าตนเองเป็นศิษย์พระพุทธเจ้า โดยไม่ระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ ผู้ถ่ายทอดพระธรรมให้ ไม่ต่างอะไรกับการเป็นคนเนรคุณ 2. พระพุทธเจ้าให้ฟังคำสอน ที่ออกจากปากพระองค์เท่านั้น เรื่องนี้ถือเป็นความเห็นผิดอย่างร้ายแรง เพราะพระพุทธเจ้าให้ฟังหลักคำสอน ที่พระองค์ทรงสอนไว้เท่านั้น ไม่ใช่ให้ฟังคำสอนที่ออกจากปากท่านเท่านั้น สิ่งที่เป็นการยืนยันในเรื่องนี้คือ การที่พระองค์ทรงยกย่องพระสังกัจจายนะ ให้เป็นเอตทัคคะ ผู้เป็นเลิศในด้านสาธยายธรรม เหตุที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นคือ ในครั้งหนึ่ง เมื่อพระพุทธองค์ได้สาธยายธรรมเสร็จ มีพระภิกษุหลายรูปไม่เข้าใจในธรรมที่พระองค์แสดง จึงรวมตัวกันไปสอบถามพระสังกัจจายนะ เพื่อให้อธิบายให้ฟังเพื่อทำความเข้าใจ ในธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดง มีพระภิกษุสาวกได้นำความไปฟ้องพระพุทธเจ้า พระองค์จึงเรียกพระสังกัจจายนะมาสอบถาม เมื่อสอบถามได้ความจริงทราบแล้ว พระองค์ทรงประกาศให้ยกย่องพระสังกัจจายนะ ให้เป็นเอตทัคคะ ผู้เป็นเลิศในด้านสาธยายธรรม ดังนั้นการที่เข้าใจว่าพระพุทธเจ้า ท่านให้ฟังธรรมจากปากพระองค์เท่านั้น จึงเป็นการเข้าใจผิดอย่างร้ายแรง ที่ถูกต้องคือให้ฟังหลักธรรมที่พระองค์สอน เปรียบเหมือนการเล่าถึงการเดินทางจากเชียงใหม่ไปภูเก็ต หลักของเรื่องนี้คือการเดินทาง ที่เริ่มจากเชียงใหม่ไปถึงภูเก็ต การอธิบายเพื่อให้เห็นภาพในการเดินทาง เพื่อให้คนที่ฟังได้เข้าใจว่าต้องผ่านอะไรบ้าง คนเราจดจำได้ไม่เหมือนกัน การสั่งสอนและอธิบายเพื่อให้เข้าใจจึงไม่เหมือนกัน 3. การสอนแนวคิด พุทธวจนะคือพุทธที่แท้จริง เรื่องนี้เป็นความเห็นผิดอย่างร้ายแรง เพราะยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ เป็นเพียงการกล่าวเท่านั้น เพราะยังไม่เคยมีผู้ใดที่เรียนรู้ การสอนแนวคิดพุทธวจนะ สามารถบรรลุมรรคผล ให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ 4. คนพุทธที่แท้จริงต้องไม่งมงาย เรื่องนี้กล่าวถูกต้องแต่เข้าใจผิด เพราะไม่นำไปปฏิบัติ สิ่งที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นเรื่องงมงาย มีความหมายรวมถึงอิทธิฤทธิ์ เทวดาและอภิญญา ซึ่งมีบอกกล่าวในพระพุทธศาสนา โดยพระพุทธองค์ทรงบอกกล่าวเอาไว้ว่า เรื่องเหล่านี้มันเป็นปัจจตัง สามารถรู้ได้ด้วยตนเองเท่านั้น ดังเช่นการเห็นเปรตของพระโมคคัลลา 5. พุทธคือสัจความจริง ที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ เรื่องนี้เป็นความเห็นผิดอย่างร้ายแรง เพราะมีหลายเรื่องที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้แล้ว และยังมีอีกหลายเรื่องที่วิทยาศาสตร์ยังพิสูจน์ไม่ได้ ตัวอย่างเช่น เรื่องการให้ครบคนดี ไม่ให้ครบคนชั่ว ที่เพิ่งสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นเรื่องจริง ด้วยกฎของแรงดึงดูดที่จะดึงคนที่มีแนวคิดเดียวกันมาหากัน เรื่องการให้ที่กล่าวว่ายิ่งให้ยิ่งได้ ที่เพิ่งสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นเรื่องจริง ด้วยวิธีการกระตุ้นวงจรเศรษฐกิจ 6. ปฏิจจสมุปบาทคือสุดยอดหลักธรรม เรื่องนี้เป็นความเห็นผิดอย่างร้ายแรง ไปด้อยค่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตร พระสูตรแรกที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ซึ่งเป็นพระสูตรที่สำคัญที่สุดในการสำเร็จมรรคผล ปฏิจจสมุปบาทแยกเป็น ปฏิจจแปลว่าอาศัยกันและกัน สมุปบาทแปลว่าเกิดร่วมกัน ปฏิจจสมุปบาท จึงแปลว่า อาศัยกันและกันเกิดขึ้นร่วมกัน หมายถึงไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นโดยปราศจากสิ่งอื่น ทุกสิ่งต่างอิงอาศัยกันและกันเกิดขึ้น ปฏิจจสมุปบาทเป็นเพียงพระสูตรที่อธิบายขยายความ เพื่อให้เข้าใจในหลักธรรมธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเพิ่มขึ้น ให้เข้าใจในการทำงานของเบญจขันธ์หรือขันธ์ห้า คือรูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์และวิญญาณขันธ์ ให้เข้าใจในการทำงาน ของการเกิดความทุกข์หรือสมุทัย คือ 1. ความทะยานอยาก ในสิ่งที่ก่อให้เกิดความใคร่ 2. ความทะยานอยาก ในความอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ 3. ความทะยานอยาก ในความที่จะพ้นจากภาวะที่ไม่อยากเป็น ให้เข้าใจในการทำงานของข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ที่เมื่อมีสิ่งใดย่อมเกิดสิ่งใด ไม่มีสิ่งใดย่อมไม่เกิดสิ่งใด ถ้าคุณเข้าใจในหลักธรรมธรรมจักกัปปวัตตนสูตร หลักธรรมนี้ก็เป็นเพียงการอธิบายขยายเพิ่มเท่านั้น ตัวอย่างเช่น เมื่อเข้าใจการเกิดรูปเกิดนาม เมื่อมีผัสสะหรือการสัมผัสสิ่งใด ที่มากระทบกับอายตนะ ย่อมเกิดรูปเกิดนามหรือรูปขันธ์ เมื่อรูปขันธ์เกิดย่อมเกิดเวทนาขันธ์หรือความรู้สึก เมื่อเวทนาขันธ์เกิดย่อมเกิดสัญญาขันธ์หรือความจำ เมื่อสัญญาขันธ์เกิดย่อมเกิดสังขารขันธ์หรือจิตที่ปรุงแต่ง เมื่อสังขารขันธ์เกิดย่อมเกิดวิญญาณขันธ์หรือความรู้สึก 7. พระสงฆ์ที่เราเห็นว่าทำไม่ถูกต้อง เราสามารถวิจารณ์ได้ เรื่องนี้กล่าวถูกต้องแต่เข้าใจผิดเพราะไม่ศึกษา ที่ถูกต้องคือเราสามารถตำหนิหรือวิจารณ์พระ ที่เป็นเพียงสมมุติสงฆ์ได้ เพราะยังไม่ใช่พระอริยบุคคล แต่ถ้าพระภิกษุที่เป็นพระอริยบุคคลทั้งสี่ประเภท คือพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ การที่เราจะสามารถวิจารณ์ท่านได้ เราต้องปฏิบัติตนให้ถึงขั้นนั้นเสียก่อน ถึงจะรู้ได้ถึงวิสัยของพระอริยบุคคล สิ่งใดบ้างที่ท่านสามารถตัดได้แล้ว สิ่งใดบ้างที่ไม่มีผลกระทบต่อกิเลสของท่าน เราถึงจะสามารถรู้และวิจารณ์ได้ว่า สิ่งที่ท่านกระทำไปเหมาะสมหรือไม่ ท่านกระทำไปเพราะเหตุอันใด การกระทำนั้นมีความผิดร้ายแรงแค่ไหน ตัวอย่างเช่น เมื่อพระสงฆ์อุ้มผู้หญิงจมน้ำขึ้นมาจากน้ำ คนที่ไม่รู้ต่างวิจารณ์ว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม เป็นพระสงฆ์ไปถูกต้องตัวสีกาได้อย่างไร ทั้งที่การกระทำนั้นทำไปเพื่อช่วยชีวิต หากพระสงฆ์ท่านนั้นปฏิบัติตนถึงขั้นพระอนาคามี ท่านไม่มีความสนใจกามราคะแล้ว การที่เรากล่าวแบบนั้นออกไป เท่ากับเราไปปรามาสพระสงฆ์ เปรียบเหมือนเรากอดแมวตัวเมีย เราก็ไม่ได้รู้สึกเกิดอารมณ์พิศวาสกับแมวตัวเมีย เพราะถ้าคนผู้ที่วิจารณ์ปฏิบัติถึงแล้ว ก็จะทราบในวิสัยของพระอริยบุคคล ว่าท่านตัดอะไรได้แล้ว เมื่อตัดได้แล้วก็ไม่มีผัสสะไปกระทบให้เกิดความรู้สึกนั้นแล้ว 8. อิทธิปาฏิหาริย์ไม่มีอยู่จริง เรื่องนี้เป็นความเห็นผิดอย่างร้ายแรง การที่ไปเชื่อแบบนี้ จะทำให้คนที่ปฏิบัติเพิ่งได้รู้ได้เห็น กลายเป็นคนบ้า คนโง่ คนงมงายโดนได้ค่าไป สิ่งที่ยืนยันว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่ในพระพุทธศาสนา มีการบอกกล่าวและอธิบายอยู่ในพระไตรปิฎกเช่น การแสดงอิทธิฤทธิ์ของพระพุทธเจ้าขณะทำการเปิดสามโลก การแสดงอิทธิฤทธิ์ของพระอรหันต์ที่ห่อไปรับบาตรไม้ การอธิบายโลกิยญาณที่เป็นญาณทางโลก ญาณที่ทำให้มีหูทิพตาทิพย์ทำให้มีอิทธิฤทธิ์ต่างๆ 9. เหล่าเทวดา ยักษ์ พญานาคไม่สมควรกราบไหว้บูชา เรื่องนี้เป็นความเห็นผิดอย่างร้ายแรง บูชา มาจากคำภาษาบาลีว่าปูชา แปลว่าแสดงความเคารพยกย่องเทิดทูน ด้วยความนับถือเลื่อมใสสิ่งที่เราบูชา การเคารพผู้มีธรรมสูงกว่าตนเป็นเรื่องที่สมควร เหล่าเทวดา ยักษ์ พญานาคเป็นเทวดา อยู่บนสวรรค์ชั้นที่หนึ่งหรือจตุมหาราชิกา การทำความเคารพย่อมถูกต้องอยู่แล้ว ดังที่มีคำสอนในเรื่องเทวตานุสติ ระลึกถึงธรรม อันทำบุคคลให้เป็นเทวดา และการอธิบายธรรมในพระไตรปิฎกที่กล่าวถึงคุณของเทวดา 10. ใช้ชีวิตง่ายขึ้นเมื่อฟังพุทธวจนะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อที่เข้าใจผิดอย่างมาก ที่ถูกต้องคือเมื่อศึกษาธรรมก็ใช้ชีวิตง่ายขึ้น หนังสือหรือแนวคิดพุทธวจนะ เป็นเพียงส่วนหนึ่งในพระไตรปิฎกเท่านั้น การที่คุณใช้ชีวิตง่ายขึ้นเกิดจาก คุณได้เรียนรู้สัจธรรมของโลก คุณได้เรียนรู้ถึงสิ่งใดที่เป็นการปรุงแต่งและไม่ปรุงแต่ง คุณได้เรียนรู้อารมณ์ของคนในรูปแบบต่างๆ และการแก้ไข คุณได้เรียนรู้ได้เห็นความเป็นจริงของโลก ซึ่งทั้งหมดคือธรรมของพระพุทธเจ้า ที่พระอรหันต์500 องค์ได้ทำการสังคายนา คัดกรองรวบรวมสืบทอดไว้ให้ ปฐมเหตุการเกิดการสังคายนา เกิดจากคำดูหมิ่นพระบรมศาสดาและพระธรรมวินัย ของพระสุภัททะซึ่งบวชเมื่อตอนแก่ ได้กล่าวห้ามปรามพระสงฆ์ปุถุชนที่เศร้าโศก เมื่อพระศาสดาปรินิพพาน มีข้อความว่าอย่าได้เศร้าโศกเสียใจกันไปเลย บัดนี้พวกเราพ้นจากพระมหาสมณะพระองค์นั้นแล้ว แต่ก่อนพวกเราถูกพระองค์เบียดเบียน ว่ากล่าวห้ามปรามเสมอว่า นี้ควรแก่เธอ นี้ไม่ควรแก่เธอ ทีนี้พวกเราทำได้ตามใจปรารถนาแล้ว พระเถระมีความสังเวชว่า พระศาสดาเพิ่งปรินิพพานได้เพียง7 วัน ยังมีภิกษุอลัชชีมากล่าวย่ำยีพระธรรมวินัยได้ถึงปานนี้ หากไม่รีบแก้ไขสืบไปภายหน้า เมื่ออธรรมวาทีและวิญญวาทีมีพวกมากขึ้น ก็จะมีกำลังทำลายพระพุทธศาสนาให้เสื่อมลงโดยเร็ว แนวการสอนพุทธวจนะ หนังสือพุทธวจนะ ก็นำคำสอนมาจากสิ่งที่พระอรหันต์500 องค์ ได้ทำการสังคายนาคัดกรองรวบรวมไว้ให้ ดังนั้นการที่ใช้ชีวิตง่ายขึ้นเมื่อฟังพุทธวจนะ แท้จริงแล้วคือใช้ชีวิตง่ายขึ้นเมื่อฟังธรรม จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ในคลิปต่อไป ทางเราจะนำเสนอเรื่องอะไรอย่าลืมกลับมารับชมกันใหม่นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งให้แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่จากทางเรานะครับ